เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าที่ดินที่ราคาแพงที่สุดในโลกเนี่ยอยู่ที่ไหน และนี่คือแหล่งรวมอสังหาระดับพระกาฬเลยนะครับ เศรษฐีเนี่ยมากมายเต็มไปหมด เดินมา3คนคุณต้องเจอเศรษฐีอย่างน้อย1คนแน่นอน เกิดอะไรขึ้นเขาทำได้อย่างไรในคลิปนี้เนี่ยมาบทในอสังหามาเล่าให้ฟังกันครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับผมเป็นนักลงทุนแล้วก็นักเขียนหนังสือชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยถึงเรื่องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ไปด้วยกันครับถ้าคุณชอบอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปนี้ชวนมาคุยชวนมาวิเคราะห์เรื่องของที่ดินทำเลหนึ่งนะครับที่ว่ากันว่าแพงที่สุดในโลกนะครับที่นี้ไม่ใช่ที่ไหนไกลเลยครับนั่นก็คือที่ตรงนี้เลยครับแถวแถวยุโรปนะครับทายถูกหรือเปล่านั่นก็คือโมนาโกนั่นเองครับผมโมนาโกเนี่ยภูมิประเทศคล้ายๆกับภูเก็ตบ้านเราเหมือนกันนะครับนั่นคือข้างหน้าเนี่ยเป็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะฮะและข้างหลังเนี่ยเป็นตัวภูเขาครับซึ่งโมนาโกเนี่ยเป็นประเทศขนาดเล็กนะครับแล้วก็มีที่ดินที่แบบน้อยแสนน้อยเลยครับโดยมีพื้นที่เพียงแค่2ตารางกิโลเมตรเท่านั้นนะครับเล็กกว่ากรุงเทพเนี่ยประมาณ1เท่าตัวเลยครับและซึ่งโมนาโคเนี่ยนะครับยังเป็นประเทศที่มีขนาดเล็กติดอันดับโลกอีกด้วยนะอยู่ที่อันดับ2ของโลกนะครับก็เรียกว่ารองมาแค่วาติกันเท่านั้นเองครับโดยประเทศนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเป็นเมืองขึ้นของทางฝรั่งเศสนะครับแล้วก็มีการแยกตัวออกมานะก็เรียกว่าอยู่ใกล้ชิดกันเดินไปหาข้ามประเทศกันได้เลยกับฝรั่งเศสเลยครับซึ่งโมนาโคเนี่ยก็มีประชากรประมาณ 40,000 คนนะครับแล้วก็ด้วยพื้นที่ขนาดเล็กแบบนี้เนี่ยนะครับจึงจัดเป็นประเทศที่มีประชากรหนาแน่นอันดับ1ของโลกครับโดยความหนาแน่นเนี่ยก็คือประมาณ129คนต่อ1ตารางกิโลเมตรนะครับแต่ว่าที่เจ๋งกว่านั้นคือคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยล้วนแต่เป็นมหาเศรษฐีทั้งนั้นเลยนะครับเอาจริงๆเนี่ยก็ไม่แปลกใจอะไรนะครับเพราะที่ดินราคาแพงขนาดนี้เนี่ยแล้วก็รายได้ต่อหัวค่อนข้างสูงนะครับโดยรายได้ต่อหัวของโมนาโกเนี่ยเป็นอันดับ3ของโลกเลยครับและนอกจากเศรษฐีเนี่ยที่อยู่ที่นี่แล้วเนี่ยยังรวบรวมคนดังคนเก่งคนชื่อเสียงระดับโลกในหลายวงการเนี่ยมาอยู่ที่เมืองแห่งนี้ด้วยนะครับโอเคแหละต่อไปจะมาพูดคุยกันถึงว่าเอ้าทำไมเมืองเล็กๆแค่นี้เนี่ยที่เล็กกว่ากรุงเทพถึงพันเท่าเนี่ยนะครับอยู่เป็นทางตอนใต้ของยุโรปอ่ะแถมเคยเป็นเมืองขึ้นด้วยเนี่ยถึงเป็นแบบเมืองที่เติบโตอย่างรวดเร็วแบบนี้นะครับร่ำรวยมหาศาลที่ดินราคาแพงมากดึงดูดคนรวยหรือเศรษฐีทั่วโลกได้อย่างที่ทุกวันนี้เนี่ยทำได้อย่างไรครับเหตุผลอันดับแรกข้อแรกเลยนะฮะนั่นคือทางโมนาโกเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่เก็บภาษีครับทำให้มีแรงจูงใจในการมาเปิดบริษัทนะครับมาทำธุรกิจมาทำการค้าขายหรือว่าย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ครับซึ่งเรื่องของภาษีนะครับเรียกว่าไม่เก็บมาอย่างช้านานแล้วนะครับตั้งแต่ในปี 1869 นู่นเลยครับซึ่งภาษีเนี่ยรวมทุกอย่างเลยนะครับเช่นภาษีอสังหาริมทรัพย์ก็ไม่เก็บภาษีมรดกก็ไม่เก็บภาษีรายได้ก็ไม่เก็บภาษีนิติบุคคลก็ไม่เก็บครับภาษีที่เก็บตัวเดียวเนี่ยก็มีแค่ VAT เท่านั้นนะครับเอ้าและรายได้เนี่ยเอามาจากไหนครับ นั่นก็คือเอามาจากธุรกิจผูกขาดของทางภาครัฐของประเทศนั่นเองนะครับ เช่นการขนส่งการนำเข้านะฮะ รวมถึงบ่อนคาสิโนด้วยครับ ซึ่งตัวบ่อนคาสิโนชื่อดังที่เป็น signature ของทางโมนาโกนะครับ นั่นก็คือตัวมอนติคาร์โลนั่นเองฮะ ก็เรียกว่าเป็นแหล่งคาสิโนหรูหรานะครับ เต็มไปด้วยเศรษฐีที่หลั่งไหลเข้ามาเล่นบ่อนคาสิโนกันครับ ซึ่งตัวธุรกิจนี้ก็เป็นธุรกิจผูกขาดจากทางภาครัฐนั่นเองนะทำรายได้เนี่ยเข้าประเทศค่อนข้างมหาศาลเลยครับ อีกทั้งนี้ยังมีรายได้จากการขายสินค้าหลาย ๆ ประเภทเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับ รวมถึงอย่างที่บอกไปครับตัว VAT ด้วยนะทำให้ประเทศนี้เนี่ยมีค่าครองชีพที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ แต่เมื่อแลกกับพวกภาษีมรดกแล้วแลกกับภาษีธุรกิจแล้วเนี่ยนะครับโอ้โหค่าใช้จ่ายแต่ละวันเนี่ยถือว่าถูกมากๆเลย จึงดึงดูดเศรษฐีดึงดูดบริษัทจากหลายร้อยประเทศเข้ามาที่นี่ได้ครับเอาจริงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าธุรกิจคาสิโนของเขาเนี่ยมอนติคาร์โลเนี่ยสวยระดับโลกจริงๆนะครับอลังการงานสร้างมากครับนั่นคือข้อแรกนะครับคือไม่เก็บภาษีใด ๆ เลยนะครับและข้อ2แหละนะฮะนั่นคือวิวที่สุดยอดวิวที่สวยงามนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวโมนาโกเนี่ยนะครับอยู่แถวทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับที่แบบข้างหน้าเนี่ยเป็นทะเลใช่ไหมฮะข้างหลังเนี่ยเป็นภูเขาเนี่ยคล้ายๆกับภูเก็ตบ้านเราเลยนะครับแต่เขาเนี่ยค่อนข้างหรูหราแล้วก็สวยมากครับนอกจากวิวที่สวยแล้วนะครับก็ยังมีพวกของหรูหราอย่างเช่นตัวเรือยอชต์นะครับตัว Lamborghini ตัวรถหรูต่างๆครับเพราะว่านอกจากมี port ท่าเรือที่ใหญ่มากๆแล้วแล้วคนเศรษฐีก็มาเยอะถูกไหมครับเขาก็เลยเอามาอวดเรื่องของเรือยอชต์กันนะและอีกตัวนึงคือรถหรูครับเอาจริงๆเนี่ยเศรษฐีเนี่ยก็คู่กับรถหรูเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทางโมนาโกเนี่ยยังเป็นเจ้าภาพในการจัดงานกลางปีอีกด้วยครับซึ่งทำให้พวกนักแข่งรถนะครับหรือว่าเศรษฐีที่ชอบการแข่งรถชอบรถยนต์ชอบซูเปอร์คาร์เนี่ยก็มาดูงานกันที่นี่นะครับและอีกอย่างหนึ่งพอไม่เสียภาษีเนี่ยแหล่งรวมของเศรษฐีซูเปอร์คาร์เนี่ยก็เต็มเมืองเลยนะครับและนอกเหนือปัจจัยเรื่องของสถานที่การท่องเที่ยวอีเวนต์ระดับโลกเนี่ยที่อยู่ที่โมนาโกนะครับข้อที่3นั่นคือเรื่องของความปลอดภัยครับความปลอดภัยเนี่ยก็ต้องจำเป็นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเศรษฐีเนี่ยอยู่เมืองนี้เยอะนะครับก็ต้องมีสายตาสอดส่องครับพอปลอดภัยปุ๊บเศรษฐีอยู่เยอะปุ๊บก็เป็นแหล่งรวมของผู้ที่มีชื่อเสียงนะครับคนดังๆที่อยู่ที่นี่ก็ได้แก่นักแข่งฟอร์มูล่าวันชื่อดังนะครับคุณลุยส์แฮมิลตันนั่นเองนะฮะและยังมีนักเทนนิสชื่อดังนะครับคุณโนวัค จอโควิชอีกด้วยครับแล้วก็มีอีกหลายคนที่ไม่ได้เอ่ยขึ้นในที่นี่นะครับแต่บอกเลยว่าเป็นเซเลบคนดังระดับโลกครับพอเรามองปัจจัย3ข้อนะครับนั่นคือเรื่องของภาษีนะครับเป็นแหล่งรวมของคนรวยนะครับแล้วก็เรื่องเป็นแลนด์มาร์คระดับโลกมีอีเวนต์สำคัญที่แบบมีเฉพาะเศรษฐีเท่านี้ที่มาอยู่ได้นะครับดึงดูดรถยนต์ซูเปอร์คาร์ของหรูหราแล้วก็ดึงดูดการท่องเที่ยวจากภายนอกเข้ามาดูพวกรถยุโรปรถหรูหราพวกนี้ด้วยครับซึ่งทำให้โมนาโคเนี่ยนะครับติดอันดับที่ดินแพงที่สุดในโลกเลยนะครับเนื่องด้วยขนาดเนี่ยมันค่อนข้างเล็กไงแค่2ตารางกิโลเมตรเนี่ยนะครับแถมมาซื้ออสังหาที่นี่เนี่ยก็ไม่เสียภาษีด้วยไงซื้อไปราคาขึ้นกันไปเนี่ยจนแบบแพงแสนแพงคนก็ยังยอมจ่ายนะครับเพราะว่านี่คือแหล่งรวมของบรรดาเศรษฐีระดับโลกถ้าคุณเป็นระดับโลกคุณต้องมาอยู่ที่นี่ครับโดยที่ดินของเขาในตารางวาละ 8.3 ล้านบาทนะครับซึ่งถือว่าแพงที่สุดนะครับแล้วก็แพงกว่าอันดับ2อย่างเช่นฮ่องกงด้วยนะครับฮ่องกงเนี่ยตารางวาละ 6.3 ล้านบาทนะครับและบ้านเราที่แพงที่สุดเลยก็คือสยามนั่นเองนะอยู่ที่ตารางวาละ3ล้านบาทนะครับก็เรียกว่าแพงกว่าสยามเกือบ3เท่าเลยครับพอที่ดินแพงเนี่ยก็ต้องหาสิ่งก่อสร้างที่แพงมาวางด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับเขาเรียกว่า world the most expensive penthouse นะครับหรือว่า penthouse ที่แพงสุดในโลกเนี่ยก็อยู่ที่โมนาโคด้วยครับก็เรียกว่าอลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับหากมาสรุปแล้วก็ดูเรื่องของกลยุทธ์ของประเทศโมนาโกกันบ้างนะครับเห็นภาพว่าเขาเนี่ยนะครับเน้นในการดึงดูดมหาเศรษฐีเนี่ยเข้ามาในประเทศเขานะครับโดยเสนอนโยบายที่แบบสุดโต่งเลยนั่นคือการที่ฟรีภาษีไม่เก็บภาษีครับและอย่างที่เรารู้ว่าคนรวยเนี่ยนะครับกลัวเรื่องของภาษีอย่างมากเลยนะครับภาษีธุรกิจนะครับภาษีมรดกในตัวดีนะครับแล้วก็ต้องจะมีที่ในการแอบซ่อนเงินหรือสถาบันธนาคารที่แบบว่าดูแลรักษาความมั่งคั่งของเขาได้นะครับซึ่งหลายคนทราบกันอยู่แล้วว่าเศรษฐีในแต่ละประเทศเนี่ยครับก็มีความมั่งคั่งที่ต้องกระจายตัวออกมาข้างนอกบ้างเพื่อป้องกันความเสี่ยงนะครับบางครั้งเนี่ยเขาใหญ่มากๆในประเทศเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงภายในประเทศบางอย่างเช่นเรื่องของรัฐบาลเรื่องของการเมืองเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเกิดปัญหาครับดังนั้นในการย้ายเงินของเขาเนี่ยออกมาข้างนอกได้โดยที่มีคนดูแลมีความปลอดภัยค่อนข้างดีเนี่ยนะครับโมนาโกเองเป็นหนึ่งในประเทศนั้นครับพอคนรวยทั่วโลกเนี่ยแห่เข้ามาที่ประเทศนี้แล้วนะครับก็จะเกิดสวิตบริการต่างๆนานาตามมานะครับอย่างเช่นเรื่องของการเงินถูกไหมครับการดูแลเรื่องของ wealth ธุรกิจกับสวิตบริการให้กับคนรวยพวกนี้ทำให้เม็ดเงินเนี่ยก็หลั่งไหลมหาศาลนะครับอย่างที่ทราบครับว่าคนรวยเนี่ยเข้ามาพร้อมเงินถูกไหมพอมีเงินปุ๊บเนี่ยก็จะ spend ให้กับคนในพื้นที่ด้วยนะครับทำให้คนในพื้นที่ที่นี่เนี่ยก็รับเงินหรือรายได้ที่เติบโตต่อหัวเนี่ยสูงมากๆเลยและโดยเฉลี่ยเนี่ยสูงอันดับ3ของโลกเลยครับและสาเหตุนะครับที่ทำให้ราคาอสังหาเนี่ยมันค่อนข้างเติบโตเนี่ยก็คืออันนี้มีหลายแง่มุมเลยนะครับซึ่งเราควรจะรู้ว่าอสังหาริมทรัพย์จะเติบโตจาก demand supply และกันถ้ามี supply น้อยๆ demand ที่เยอะกว่าเนี่ยนะก็จะราคาที่เติบโตได้เร็วด้วยนะนี่คือกลไกตลาดโดยปกตินะครับแต่ว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันมีอยู่ทั่วโลกเนาะบางครั้งมีหลายพื้นที่ที่แบบถูกทิ้งถูกขว้างราคาแบบต่ำเตี้ยเรี่ยดินมากแต่ทำไมตรงนี้เนี่ยคนถึงอยากจะมาแออัดกันตรงนี้แหละครับที่โมนาโกเนี่ยนอกจากจะมี supply ที่น้อยแล้วนะครับแต่ว่าเป็น supply ที่น้อยท่ามกลาง demand ของเศรษฐีด้วยนะครับคือเราเปรียบเทียบเนี่ยไม่ใช่เปรียบเทียบเรื่องของประชากรหรือจำนวนคนอย่างเดียวนะครับแต่เราต้องเปรียบเทียบเรื่องของเม็ดเงินหรือกำลังการซื้อของเขาด้วยครับเช่นพื้นที่ดินตรงนี้เนี่ยจับกลุ่มคนรายได้น้อยยังไงราคาเนี่ยก็จะไม่สูงถูกไหมครับแต่พื้นที่นี้เนี่ยจับกลุ่มคนที่แบบร่ำรวยมหาศาลรายได้สูงๆเนี่ยนะครับต่อให้เขามี demand เท่าเดิมหรือว่าเขามีคนเท่าเดิมเนี่ยในบรรดาเศรษฐีนะแต่เงินของเขาเนี่ยต่างมากขึ้นมากขึ้นครับเงินที่เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีเนี่ยก็มาซื้ออสังหาที่แพงขึ้นได้ตลอดเวลาด้วยดังนั้นเนี่ยต่อให้โมนาโกเนี่ยเป็นที่ที่ไม่มีคนมาอยู่เพิ่มขึ้นเลยแต่ยังไงราคาก็สูงขึ้นอยู่ดีเพราะว่าคนที่อยู่นั่นแหละเขารวยขึ้นต่างหากครับพอคนรวยเข้ามาเนี่ยก็นำมาซึ่งความหรูหราเข้ามาด้วยเช่นว่ารถสปอร์ตเช่นเรื่องของเรือยอชต์นะครับก็ทำให้เกิดแหล่งอสังหาริมทรัพย์สวยๆสถานบันเทิงที่แบบอลังการงานสร้างนะครับและนี่ก็เป็นรายได้หนึ่งที่ผูกขาดจากทางภาครัฐด้วยนะครับนอกจากความสวยงามแล้วเนี่ยก็เป็นเดินดึงการดึงดูดนะครับให้คนทั่วไปเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวดูความหรูหราของเหล่าเศรษฐีด้วยครับก็เรียกว่าเมืองนี้เนี่ยไม่ใช่แบบมานอนชิลดูชายหาดสบายๆนะครับแต่ว่ามามองดูพวกเรือยอชต์พวก Lamborghini พวกรถสปอร์ตอะไรพวกนี้ครับและนี่คือบทเรียนอสังหาจากเมืองที่เล็กที่สุดในโลกอันดับ2นะครับและเป็นเมืองที่ มีราคาที่ดินแพงที่สุดในโลกด้วยครับคุณคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างได้รับความรู้อะไรบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะอยากให้ติดตามกันเยอะๆนะครับแล้วชอบอยากฟังอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสุดท้ายเนี่ยมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้พูดถึงที่ดินที่แพงที่สุดในโลกนะครับอยู่ทางภาคตะวันตกของทางยุโรปนั่นเองนะอยู่ข้างๆฝรั่งเศสเลยนั่นคือโมนาโกนั่นเองนะครับก็เป็นรัฐเล็กๆนะครับมีพื้นที่แค่ประมาณ2ตารางกิโลเมตรเท่านั้นเองโดยภูมิประเทศที่แบบค่อนข้างสวยนะครับอยู่ติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะฮะและข้างหลังเป็นภูเขาเนี่ยเอาจริงๆเหมือนภูเก็ตบ้านเราเลยนะครับแต่ความเจ๋งกว่านั้นคือนโยบายทางด้านเศรษฐกิจของเขาเนี่ยค่อนข้างแหวกแนวนะครับซึ่งทำให้ดึงดูดเหล่าเศรษฐีเนี่ยเข้ามาที่นี่ได้แล้วก็สร้างความเจริญต่อเนื่องกันได้นะครับเหตุผลเนี่ยมี3ข้อใหญ่ๆครับโดยข้อแรกเนี่ยนั่นคือเรื่องของไม่เก็บภาษีนั่นเองครับโมนาโกเนี่ยไม่เก็บภาษีอะไรเลยนะครับทั้งภาษีธุรกิจก็ไม่มีนะครับภาษีที่ดินก็ไม่มีภาษีสิ่งปลูกสร้างนะครับหรือว่าภาษีเรื่องของมรดกเองก็ไม่มีครับทำให้หลายคนเนี่ยทำธุรกิจหรือว่านักลงทุนหลายคนหรือแม้กระทั่งคนบุคคลทั่วไปเนี่ยครับต้องการที่ยกทรัพย์สินมาเก็บเอาไว้ที่นี่ครับหลายคนถามว่าเอาไม่เก็บภาษีแล้วจะได้เงินจากอะไรถูกไหมครับทั้งโมนาโกเนี่ยก็มีหลายช่องทางเช่นการขายสินค้าของประเทศเองนะครับเรื่องของธุรกิจที่ผูกขาดของทางภาครัฐเช่นนำเข้าหรือรวมถึงคาสิโนด้วยครับโดยโมนาโกเนี่ยมีคาสิโนที่ชื่อดังชื่อมอนติคาโลนะครับเป็นคาสิโนที่แบบว่าโด่งดังระดับโลกรวบรวมแหล่งเศรษฐีเข้ามาที่นี่เพื่อแบบมาเล่นการพนันกันที่นี่ครับเหตุผลข้อ2ครับนั่นคือเรื่องของสถานที่ที่สวยงามรวมถึงอีเวนท์ที่อลังการงานสร้างด้วยนะครับคือที่นี่เนี่ยก็ติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนถูกไหมครับไม่ต้องพูดถึงวิวเนี่ยสวยมากๆอยู่แล้วนะครับและมีท่าเรือขนาดใหญ่ครับทำให้มีเรือยอชต์เนี่ยมาจอดกันให้ลืมล่ำเลยครับธุรกิจเกี่ยวกับการเรือเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งมีอีเวนต์เรื่องของกลางปีนะครับก็เป็นอีเวนต์การแข่งฟอร์มูล่าวันนะครับก็ดึงดูดสายตาของคนทั่วโลกเนี่ยเข้ามาในที่นี้ครับเศรษฐีกับรถสปอร์ตกับเรื่องเรือยอชต์เป็นเรื่องคู่กันอยู่แล้วนะครับพอเมืองนี้มันเปิดกว้างมากๆเนี่ยก็มีเรือยอชต์เข้ามามากมายรถสปอร์ตก็มาขับกันให้ลืมล่ำทำให้ก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาดูรถสปอร์ตดูของหรูหราพวกนี้ด้วยครับและข้อ3นะนั่นคือเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองครับพอความปลอดภัยสูงเนี่ยทำให้คนระดับโลกเนี่ยเข้ามาอยู่เยอะนะครับอย่างเช่นนักกีฬาชื่อดังคุณโนวัค ยอโควิชก็นักเทนนิสถูกไหมครับแล้วก็มีคุณลุยส์แฮมิลตันครับนักแข่งฟอร์มูล่าวันชื่อดังนั่นเองแล้วก็คนดังมากมายทั่วโลกอีกเยอะแยะที่นี่ครับด้วยเหตุผลข้างต้นทำให้ที่ดินที่นี่เนี่ยเป็นที่ต้องการจากเศรษฐีทั่วโลกนะครับพอ demand จากเศรษฐีที่เขามีเม็ดเงินมหาศาลและมีเงินมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยและมันตอบโจทย์เขาจริงๆเนี่ยทำให้ราคาอสังหาเนี่ยเติบโตและแพงขึ้นที่สุดในโลกนะครับโดยตารางวาละ 8,300,000 บาทเลยนะครับแพงกว่าสยามไทยเนี่ยเกือบ3เท่าครับกลยุทธ์เรื่องภาษีเนี่ยก็เรียกว่าตอบโจทย์เศรษฐีทั่วโลกจริงๆนะครับเพราะว่าเศรษฐีเนี่ยเขาน่าจะมีธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ใหญ่ยักษ์อยู่ในประเทศของเขาอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ว่าความใหญ่ของเขาเนี่ยก็คือมีความเสี่ยงด้วยเนาะทั้งเรื่องของคู่แข่งธุรกิจทั้งเรื่องของรัฐบาลทั้งเรื่องของการเมืองต่างๆนานาประชาชนเนี่ยครับทำให้เขาต้องที่จะย้ายทรัพย์สินส่วนหนึ่งเนี่ยมาเก็บที่ปลอดภัยห่างไกลรัฐบาลของพวกเขาครับคุณทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าถ้าคุณใหญ่มากในประเทศนั้นเนี่ยพอรัฐบาลเปลี่ยนขั้วเนี่ยครับคุณค่อนข้าง Impact แล้วก็มีความเสี่ยงสูงตามไปด้วยการโยกย้ายเป็นเรื่องที่จำเป็นของเศรษฐีและพอทุกคนเนี่ยคิดกันทั่วโลกปุ๊บโมนาโกจะเป็นแหล่งพักเงินที่สำคัญแล้วก็มีระบบการเงินที่เข้มแข็งในธนาคารที่เชื่อถือได้ที่นี่ด้วยครับอีกทั้งเนี่ยภาษีไม่เสียด้วยนะฮะก็เลยแบบ win-win ทุกฝ่ายเลยครับพอคนรวยเข้ามาในประเทศนะครับต่อให้ไม่เก็บภาษีเขาก็ตามเนี่ยแต่ว่าเขาเนี่ยพาเม็ดเงินมาด้วยรวมถึงการ spending ในประเทศนั้นมาด้วยทำให้เกิดธุรกิจบริการต่างๆนานามากมายในโมนาโคเช่นธุรกิจการเงินนะครับหรือธุรกิจบริการเช่นการพักอาศัยการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างบูมเติบโตไปด้วยกันครับซึ่งให้คนที่ในโมนาโคเนี่ยก็มีค่าแรงที่เติบโตสูงขึ้นด้วยก็แปลว่าติดอันดับนะครับเรื่องของ top 3นะครับ1ใน 3 ของค่าหัวค่าตัวที่แพงสุดในโลกครับก็เรียกว่าเดินเกมถูกจับลูกค้าแม่นแล้วก็ผลประโยชน์เนี่ยตกไปทั่วประเทศเลยนะครับถึงแม้ว่าจะ loss นะครับเรื่องของภาษีแต่ได้ผลตอบแทนทางอื่นเข้ามาแล้วก็สุดท้ายทางโมนาโคเนี่ยก็รวยมหารวยอยู่ดีเพราะมีคาสิโนของตัวเองมีธุรกิจผูกขาดของทางภาครัฐและเม็ดเงินเนี่ยมหาศาลรวมถึง VAT ที่ได้ด้วยนะครับอันนี้คือบทเรียนของประเทศโมนาโกนะฮะคุณชอบคลิปนี้หรือเปล่าฮะชอบแล้วคอมเมนต์มาบอกให้ฟังกันหน่อยจะทำคลิปดีๆนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกคนจากคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ